ถ้าเรา พิจารณาอย่างแยบคายแล้วนะครับ ความทุกข์ทั้งมวลเนี่ย มันก็ เกิดจากเรานี่แหละ ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้หรอก เราทุกข์เพราะเราไปรับเอา เราไปรับเอา ทำไมเราไปรับเอา เพราะจิตเราไม่แข็งแรงเพียงพอ เราไม่มีภูมิ จิตมันไม่มีภูมิ แล้วทำอย่างไรจิตถึงจะมีภูมิ ก็คือการฝึกเจริญสติอยู่เป็นนิจ ทำเล่นๆแต่ทำบ่อยๆ ฝึกเจริญสติอย่างไร ก็คือ ฝึกแบบหยาบๆหรือใน นอกรูปแบบ ก็คือ ฝึกมีสติอยู่กับ การเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ฝึกมีเวทนากับ รู้สึกถึงเวทนา กับการเคลื่อนไหวของร่างกาย ยืนเดินนั่ง อุจจาระปัสสาวะ ทุกสิ่งอย่าง ฝึกบ่อยๆ ไม่เคร่งไม่เครียด ทำได้ก็ได้ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่คือฝึกนอก รูปแบบ ฝึกนอกรูปแบบจะส่งผลให้การฝึกในรูปแบบ ซึ่งเป็นการฝึกแบบละเอียด นะฝึกแบบฝึกอย่างแรกมันฝึกหยาบๆ ฝึกละเอียดหรือฝึกในรูปแบบนี้ ได้ผลดีก็คือการเจริญอานาปานสติ ก็คือการรับรู้ลมหายใจเข้า รับรู้ลมหายใจเข้าออก นะฮะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เข้า ลมหายใจออก รู้ แค่รู้เท่านั้น ในบรรดาขันธ์ห้า ขันธ์ห้าขันธ์ ไม่ว่าสำนักใดก็แล้วแต่ในการปฏิบัติธรรม ฝึกตัวรู้ ในวิญญาณเนี่ย ฝึกตัววิญญาณ ฝึกตัวขันธ์ห้าเนี่ย คือฝึกตัววิญญาณ ให้มีความเข้มแข็ง เพราะโดยปกติแล้ว สิ่งที่เข้มแข็งที่สุดก็คือการสัญญาและการปรุงแต่งตอบโต้ คนทั่วไปนั้นวิญญาณคือตัวรู้นี้ ตื่นรู้น้อย เพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังจิตให้เข้มแข็ง ถ้าจิตเราเข้มแข็งแล้ว ไม่มีอะไรทำให้เราทุกข์ได้ ถึงแม้เราทุกข์ เราก็จะทุกข์น้อย ทุกข์ไม่นาน นะครับ ลองดูครับ